ตั้งเลยตั้งเลย นะครับ
โอ้ย หมูยอไอ้จมูกโอ้โหแต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
เอา พ่อพ่อลูก
โอ้ยหัวเขายังไม่เข้า
เราดันเข้าไป
ดูดิตัวบานออกแล้ว
อืม
ไหม้แล้วน่ะ
ไม่มันร้อนไฟมันร้อน
ไม่อยากเห็นเลย
ต่อกันเลย
นั่นกับตัวใหญ่ ตัวยักษ์กับตัวใหญ่ก็เข้าไปอยู่เนี่ย
อืม
เอาดอกไม้วางขอโทษครับ
เอาดอกไม้วางเอาไปให้เขา
ดอกไม้วางให้น้องเลย
รอ
พี่ถ่ายเป็นรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
พี่ถ่าย
ถ่าย
ธรรมดา
วิดีโอ
รูปเลยถ่ายวีดีโอวางนะยืนนั่งนี้เลยนั่งนี้
เร็วๆเอากล้องแม่ทำไมไม่ถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายเป็นรูปธรรมดาเร็วๆ
เร็วๆ
ไปนะหมูยอนะลูก
เอาวางเลยครับวางเลย
เย็น อาทิตย์อ่ะ ปิดให้แล้วนะ